คาถาบูชาทรัพย์ ณ บ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง เสียงนาฬิกาปลุกตีห้าดังขึ้น แก้ว หญิงสาววัยทำงานลุกขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า ทั้งหนี้ทั้งภาระรุมเร้าไม่มีหยุด คืนนั้น เธอฝันเห็นชายชราผู้หนึ่ง มอบธนบัตรเก่าๆ พร้อมกล่าวเพียงว่า อิติปูชา จะมหาราชา สัพพสิเนหา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ มามา ญาตรา ยามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วทำตามในฝัน วางธนบัตรไว้บนพาน จุดธูป ตั้งจิตแน่วแน่ ขณะที่เปล่งเสียงคาถาจบสามจบ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาพร้อมเสียงบางอย่างกระซิบ ทรัพย์จะหลั่งไหล หากใจไม่ขาดศรัทธา คืนนั้น เธอถูกลอตเตอรี่ก้อนโต งานใหม่ติดต่อเข้ามา ลูกหนี้เก่าที่หนีหาย กลับมาใช้หนี้หมด และเธอก็รู้ว่า ศรัทธาเล็กๆ บนธนบัตรใบนั้น อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของคนได้ วิธีใช้บูชาเสริมทรัพย์ เตรียมธนบัตรใบละเท่าไหร่ก็ได้ จำนวนตามศรัทธา วางธนบัตรไว้บนผ้าขาว หรือพาน ให้ดูสะอาด เรียบร้อย จุดธูปเก้าดอก หากสะดวก หรือจะนั่งสมาธิเงียบๆก็ได้ ว่าคาถาสามจบด้วยจิตแน่วแน่ มีศรัทธา และมีความเชื่อมั่น อธิษฐานจิตขอให้ทรัพย์ไหลมาเทมา เงินทองไม่ขาดมือ การงานมั่นคง โชคลาภเปิดทาง สาธุ